สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทางช่องเชฟทิปคนเดิมนะครับ แล้วก็เพจ Facebook เพจเชฟทิปคนเดิม เก้าเก้า นะครับ สำหรับ อี พี นี้ลาวพัฒนาพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ มาตามกันต่อสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ นะวันนี้ก็ ขอทั้งพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ แล้วก็ขอบารมี หลวงพ่อรวยด้วยนะครับ เอาละครับ มาลุ้นเลขปิงปองเสี่ยงทายพ่อปู่ศรีสุโธ นะครับลาวพัฒนา หมายเลขที่หนึ่งนะครับเสี่ยงทายพ่อปู่ให้หมายเลขสองนะครับ ปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับลาวพัฒนา หมายเลขที่สอง ปู่ให้หมายเลขแปดนะครับ ปู่ให้หมายเลขแปดนะครับ สอง แปด สำหรับสองตัวแรกนะครับ มาดูตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามได้หมายเลขหนึ่งนะครับ ได้หมายเลขหนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สำหรับสามหมายเลขแรกนะครับ มาดูตัวสุดท้ายกันนะครับ เลขเสี่ยงทายตัวที่สี่ ได้หมายเลขหกนะครับ ระวังเป็นเลขเก้านะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียร งวดนี้คืนนี้นะครับสองแปดหนึ่งหก ระวังสองแปดหนึ่งเก้านะครับ ก็สาธุสาธุรับโชคนะครับ ทั้งพ่อปู่ศรีสุโธและหลวงพ่อรวยนะครับสาธุสาธุรับโชคนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพิมพ์คำว่าสาธุรับโชคครับสาธุสาธุสาธุ